ID เกมเทพๆบัตรเติมเกมคุ้มๆ และระบบเกมลุ้นของรางวัลเจ๋งๆ ต้องนี่เลยชิบะสโต ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
เอ้ยแชทมาอยู่ไหนป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบอร์ไว้ก่อนละกันนะผมจะโอเคนี่ไงเจอแล้วมา เออ เล่น Minecraft กันไหม ทักไปละ จะตอบแชทผมเปล่าวะ อันนี้คือผมทักไปผมทุกคนนะว่าเล่น Minecraft กับผมไหมถ้าเขาเล่นเดี๋ยวผมจะได้แบบทับแบบ ทับพีไปอย่างเงี้ย โอเคผมทุกคนนะงั้นเดี๋ยวเราผมไปเจอกับฟิล์มใน Discord แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะแอบถ่ายคลิปก็ได้ผมทุกคนนะ รอบนี้ผมก็จะแบบไม่ให้เขารู้เหมือนกันว่าเราถ่ายคลิปนะผมทุกคนนะ ก็เราผมก็จะแอบถ่ายเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปล่าสุดนะครับผมทุกคนนะ เป็นไงผม ไปดูกัน มาถอย
ยังทองยังทองยังทอง
มันก็ ไปทำอะไรตรงนั้น นี่อย่าเพิ่งมานี่ขอ
เป็น
ก่อนโอเคพี่ไปแล้ว ต่อไปกลางก่อน
ผมต่อไปเอาไดมอนด์เองทีมกันทันเลยทันทันทันเลย
แยกย้าย
อืมอืม
ฟิล์มเดี๋ยวเปลี่ยนนะเอาหินไว้ข้างใน แล้วตามด้วยกระจกแล้วก็ตามด้วยไม้ แล้วตามด้วยกระจกอีกที ได้แบบซ้อนแผน เราก๊อปปี้ทีมเขามาเมื่อกี้
ใช่ เหอะพี่
ด่านเดิมเหมือนกันวะ
ลิกด อันเดิมเหรอโอ้โห ไม่น่าจะใช่ด่าน
อุ้ยเบอร์ไอ้มึงเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย มึงจะเปิดอีกแล้วใช่ไหมไอ้พิมพ์เอ๋ย
ด่าน
เอาฝั่งนู้นนี่วะ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับทุกคนเฮ้ย
เกลียดว่ะ
ประเทศ เคลโหบล็อกหมดฟรีเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเรานี่มีทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะ เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
วิเอาของเก็บก่อนแล้วกัน
เอาไดมอนด์สามก้อนมาฝากจ้า สบอก
ดีมากดีมากงั้นเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นเอง
อืม
ไปอุ้ยชุบชุบชุบกระดุบตุบตุบ
อยากทองอยากทอง แล้วพี่ได้ไดมอนด์แล้วโอ้โหสุดยอดเลย หัวหน้าแก๊งมันดีจริง
บล็อกจะพอไหมเนี่ย คือบล็อกไม่พอแน่นอนเดี๋ยวพี่กลับไปเอาบล็อกก่อน
อืม
มันไม่พอแน่นอนนะเฟิร์สต่อไปเลย
อืม ต่อให้ ตุ๊กแกร้องเหรอ
ได้ยินด้วยเหรอ
<chuckles> ดังมากเลยด้วยนะ ดังด้วยนะโคตรดังมากเลยนะ
ดังจริงเฮ้ยเอาเชียร์ตกเลยไปทุบบล็อก
บ้านพี่ฝนตกไหมพี่
ก็ร้องดีอย่างเนาะตุ๊กแกเนี่ย จับแม่งจีดีวะเนี่ย
บ้านพี่ฝนตกไหม
ไม่ตกนะเฮ้ย
ไป
สีแดงเหมือนสีแดงกำลังจะไปบุกสีอะไรไม่รู้ เนี่ยกำลังจะไปบุกสีเขียวว่ะ
อ๋อ ผมแตกอ่ะผมจะบุกสีเขียวอ่ะ
ตอนนี้น้ำเงินเหมือนจะมากลางละ
สีเขียวก็โหดเหมือนกันนะนี่
น้ำเงินเหมือนจะมากลางแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำไมเหลือมันผ่านเหมือนสีเขียวเลยมันโกรธ
<coughs>
ผม
เตียงมันก็แบบ
บุกแล้วมัน
โอ้มึงไปนู่นแล้ววะเนี่ย
เอ้ย พี่ ตีนแมวโอ้
ตีนแมวเป็นไงละมึง
ไม่แมว เอ้ยพี่
แมว
มันแฮกมันฟัง
เป็นไงตีนแมว
ผมได้มันแฮกเออ
โอ้โหอ้างไปเรื่อย
<chuckles>
อ้างไปเรื่อย
เอาใหม่เอาใหม่ ใช้วิธี
โอเคเราเอาของก่อน
ตีนมดเออตีนมด วิธีตีนมด
วิธีอะไรอย่างเนี้ยแต่ละอันสรรหาจริงเลยนะ
แมวไม่ได้ผลตีนมด โอ้ตีนมดก็ไม่ได้ผลก็หนีมันเลยแหละ
แต่ละอันมึงค้นสรรหาแล้วจริง เฮ้ยสีเขียวมาว่ะ
มันตกอีกเกม
สีเขียวมาว่ะ
พี่เขียว
เขียวมาแล้วก็ไป
ผมสร้าง
มาเอา diamond แล้วมันก็ไป เอากับมึงแล้วกัน
พี่ไปบวกกับผมเออผมให้วิชาตีนมด เออเออ
เฮ้ย
เออตกไปพบกันซิ
เอาตกคู่เลยว่ะ
เย้ผมจัดการไปได้สองคนแล้วก็นิ่ง เร็วเร็วพี่เออผมแบ่งวิชาตีนแมวให้แล้ว
ขึ้น
วิชาที่สุดหลอดเทแต่มัน ยาก อ้าว อ้าว <laughs> โดนตกตายเยอะ
น้ำยาล่องหนกูไปหมดแล้ว
ตาย <laughs> อืม
น้ำยาล่องหนกู
เดี๋ยว
พี่อุตส่าห์เอามา
อืม ฉายาของหัวหน้าแก๊งเราสุดยอดมากๆเลย
เดี๋ยวพี่ไปเอาเองแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปเก็บเอามาเล่าใหม่ อายเลยกูทีนี้ แล้วกูเข้าบ้านไงวะเนี่ย
เคยถ่าย เดี๋ยวพี่ไปไปไปพี่ผมแล้ว
ฟัง เดี๋ยวพี่ขุดรอเดี๋ยวพี่ขุดแป๊บนึง กันบ้านก่อน
ผมเป็นคนอุ้ยเกือบตกเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยมีคนมาว่ะเฮ้ยน้ำเงินมาว่ะน้ำเงินมากูมีมาล่อเฮ้ยกูมีนี่ กูมี obsidian
อือหือ
เอ้ากูมี obsidian โอ้เตียงแตกแล้วว่ะกูมี
ฮะ
obsidian อยู่ เป็ดอันเมื่อกี้ โอ้แล้วกูต้องไปหาใหม่เนี่ยนะ โอ้ เอาอะน้ำเงินมึงเอาใช่ไหม
ไม่นะสีส้มไฟฟ้าจะดับ
เอากูใช่ไหมมึงเอาเอ็ม เดียนกูไป8ก้อนไอ้เหี้ยตานหา
ชุดมันสีมอสไปแล้ว พี่มันมาแล้วพี่ช่วยด้วยใครก็ได้จัดการผมเท
โอ้ยไม่มาเคยไม่มี โอ้ หัวร้อนแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ <coughs> มา
ไปแล้ว รู้ทันด้วย พี่เขียวไม่อยู่บนโอ้โหมันออเดียนทีไม่
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรเรามีสำรองอีกชั้นหนึ่งอ้าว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 
ตายสิ
มึงเล่นกูใช่ไหมไอ้เขียว
เนี่ย
มึงเจอกู
ไม่ไหว
แต่ก่อนอื่นพี่ขอเอาน้ำเงินก่อนน้ำเงินมันทำพี่ได้เจ็บแสบมากมันเอา
เยอะ แปลงร่างเป็น
obsidian เราไป เดี๋ยว
โอ้โหลืมไปมันกันถ่ายแล้ว
เก็บใหม่ก็ได้วะ
โอ้โหตอนนี้ผมขอ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ โอเคไป
จริงเหรอพี่ แล้วผมช่วย โอ้โห Hypixel ผมเวล19แล้วนะผมเล่นบ่อยด้วย
แตก
สวยสวยสวยมาก
มาดิมึงเอาไงเอาไงกูมึงเอาไงกูเอาไงกูเอาไงกู นี่ไอ้นี่ไอ้เฮียนี่ก็ไอ้เฮียนี่ก็ไอ้สัส
ขอนายติเก็ต
แขนไว้แล้ว
เรา ไปช่วยเราแล้ว ในปีเรามาช่วยแล้วพี่บอกโหไหม
ตอนนี้เหมือนแดงจะมาเก็บน้ำเงินละสวย นี่พี่เก็บไปพี่กระจัดไปหนึ่งสีเหลืออีกเหลือสีเขียวอีก
ไม่แจ้งในฟิล์มเราแจก
พี่ว่าเขียวเก็บยากกว่าไอ้เขียวอะมันเก็บยาก เพราะมันคุมทุกทิศทางเลยแต่สีแล้วพี่ว่าน่าจะแตกง่ายพอสมควร
พูดตกใจพูดไปเลย
<laughs> เนี่ยกลับมา1 เม็ดนะเอากลับบ้านไป
ว่าอะไร อ่ะพี่ <laughs> ให้พร้อมกัน
ใครมันล่วงเอ้า
เอ้า
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้ ใครไอ้เขียวเอ้ย
ใคร
ไอ้แดง
เออหน้าไอ้แดง
อ้าวไอ้แดง
ไม่ไหวแล้วแดงไปบุกมัน
ไอ้ถัดไปน้ำเงิน
ไปบุกทางเลยไหมพี่
เดี๋ยวพี่ ไปบุก
เออเดี๋ยวผมช่วย พี่
ไหววะ
บ้า
บายบาย
ไอ้บ้า
อุตส่าห์ไม่ทำอะไรมึงนะไอแดงเออมึงทำกูได้ไงแดง
ไม่ผมเอา
เราอุตส่าห์ไม่ทำอะไรไอแดงเนาะ
อ้าตก โอ้เราอุตส่าห์จะเปิดเขียว อ้าว
ตายหมดยัง เอาแล้วไอ้ฟิล์มมันไปไหนอะมัน มาเข้าดีดอะ
ก็เข้าอยู่นี่
ฟิล์ม เอ้า
อะไรเปิดนะ
แล้ว ทำไมมันเงียบ
เฮ้ย
อ่ะรอบนี้เรา ต้องชนะมาเร็วๆมาแท็กมือก่อนแท็กมือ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 
เอ้ยพี่แท็กมือธานอสพี
แท็กมือ่แท็กมือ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  มาจากไหนอีกเนี่ย
เป็ดน้อยน้อยลารู้จักเปล่าชื่อเสียงผมอะรอเท่มาก
อันนี้น่าจะไกลพอสมควรโอเคเอาแค่นี้พอ โอเคไป พี่เอาทองเก็บใส่กล่องให้ เอาแล้วกูบอกเก็บใส่กล่องน้ำหอม
ผม ไปกลาง
ใครเอาอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้
ผมไปกลางเลย
แหม แม่งมากันหมดเลย
พี่โลก
เดี๋ยวแล้วใครจะกันเตียง <laughs> เกือบ
ใคร ใครเป็นอะไร
แล้วใครจะกันเตียง
อ้าวผมเอง
ไม่มีใคร
พี่เด็ก
แม่งมากันหมดเลย
วิชา
เอา
วิชาการกับปี
สีเขียว สีเขียวสีเขียวแม่งกล้าดีจังไดมาเอา
เอาเลยเพ่
อ่ะ สีเราต้องคุมกลางไว้ไป
หล่อมันหล่อครับน้อง
เฮ้ยระวังสีเขียวบุกบ้านเรานะ
เอาเลย แม่ ไอ้เขียวบักนอน
บักโน
บักอาเนี่ย เตียงเราแตก <laughs>
เอ้า
โอ้เพิ่งจะกันบ้านไม่กี่วิมึง เอิร์ดมึงเอิร์ดปากอ่ะ
มึง ไอ้เขียวมึงตาย มันอยู่ไหนวะตอนนี้มันอยู่ไหนไอ้เขียวอะ อุ้ยอ้าวมันล่วงตาย
ขาเรา
ไอ้เขียวมันตามตูดพี่มาว่ะ
เอ๊ะหลังอ่ะหลังอ่ะ
มึงจะขุดเพื่ออะไรเตียงกูเตะแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย มึงขุดทำหอกอะไรเตียงกูเตะมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงหรือมึงฉลาด
พี่โอเคโอเคโอ้โหเล่นศูนย์เล่นหนึ่งอะไรกันเนี่ย
เอ้าบักนี่ก็ขุดเ
ไม่พี่
อาที่สบายใจ
มันบ้าเปล่า
มึงขุดทำไม
เป็นไรพี่
เตียงกูแตกแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นจะขุด ไม่เห็นจะขุดนะ
เอาสวย
ตายสิสัตว์ ขุดมาสองคน
แม่งเอ้ย กูอย่างชอบเลย
ไม่เจอเตียงสักคน
มึงขุดทำไมเตียงแตกแล้ว
ขุด อืม
มึงโคตรพีค แม่งพีคจัดเลย เตียงกูแตกแล้วมันยังขุดอีกนะ
เห็น คนก็ขุดไม้คนนึงก็ขุด
เออ
อะไรกันดิ
โคตรห่าตอนนี้แดงกับอ้าวเชี่ยโอเค ละ ตายแน่นอนฟิล์มเอ่ย
สีเขียวมันสีน้ำเงินเขียวเลยแตกโอ้โหน่าสงสาร
เดี๋ยวพี่เป็นสเปกเตอร์ไอฟิล์มดีกว่า
จริง
อ้าว
อ้าว
ไอฟิล์มกูล่วงไปแล้ว
อ้าว
ทำไงได้ทีนี้
อ้าว
อ่ะเราก็เริ่มใหม่แล้วกัน
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเถอะ
ดูดิเนี่ยมันขาดไปคนนึงเนาะ
หนึ่งสองคนสีเขียวไม่ใช่เหรอพี่
เนี่ย มันขาดใครวะเนี่ย อ้าวเหรอสีเขียวเหรอเนี่ยมันขาดอะไรตัว L เนี่ยตัว L N W เนี่ยขาดคนนึงเนาะ ทอง
ท้องต้องเป็นของผมแล้ว เขาโดนแย่งหมดเลย
ไปโอ้โหโอ้โห ไปอันเถอะ พี่ต่อไปกลางละ ไม่ไหวแล้วเด้อ โอเคเดี๋ยวพี่ต่อไปเอา emerald ก่อนละกัน เข้าบ้านด้วยนะกันเตียงให้ดีๆนะ
โอเคเดี๋ยวผมต่อไปเอา
เดี๋ยวตอนนี้พี่จะรีบเอา obsidian ให้มา
ด่านเนี้ยเราว่าเราแตกไว้เลยแบบมันแบบอะไรนะมันเรียบแบบเรียบมากเลยนะ
เออ รู้สึกไม่ปลอดภัย
ต่อไปเลยแบบมันเรียบมากเลย
มันต้องมีคนร่วงเฮ้ยเฮ้ยมึงยังรอดมาได้ เฮ้ยด่านนี้ปลากลัวได้นี่หว่า
คือ มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
นี่เป็นไปได้ครับนี่ เรารีบก่อนแล้วกัน เอา emerald ก่อน เรารีบไปเอาแบบ diamond กันใช่ไหมสีเรารีบเอา emerald จ้า
ทีเรารีบเอา emerald very good
โอ
เราพูด้
ยเดี๋ยวก็สีเขียวแล้วไงกู
แป๊บนึง
เออพี่
ฮะ
เตียงเราโคตรแน่นหนาเลยไม่อยากพูด
เหรอกูเกือบตก
ใช่ เตียงเราแน่นหนามาก
<laughs> ไม่ต้องกันก็ได้อย่างนั้นนะ
แน่นหนาจน คนอยากตีอะพี่อยากตีเตียงเราเลยอะ
คือแบบยั่วยุอะไรเงี้ยแบบ เปิดมาแบบ <laughs> เหมือนสีเขียวรอบที่แล้วอะ แม่งเปิดมาไอ้เหี้ยเอาเตียงหายไปไหนเงี้ย พระเจ้าฟิวได้เลย เปิดมาเอ้าเตียงกูหายไปไหน
ครับ
กันเตียงไว้เนาะ พี่ไปเก็บเนี่ย พี่ไปเก็บ emerald เอง
สวยงามมากเลย
ต่อยเต็มเลยละกัน เอาว่าเหมือนสีเหลืองเขาจะเริ่มบุกสีเขียวแล้วว่ะ
โอ้โชคดีมีชัยนะพี่
เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บนี่ก่อน obsidian เอ้ย emerald obsidian อะไร เฮ้ยเหมือนสีแดงเขาจะมาเก็บ obsidian แล้วนี่เดี๋ยวพี่ต้องหนีก่อนอ้าวเชี่ยเขาจะตีกูตกแล้วนี่ ขอบคุณมากพี่น้องอ้าว
คือ
obsidian อ้าว emerald สองก้อนกู
พี่ต้องจัดไปพี่ต้อง ไม
ไม่
่ จะไปทำว่า
มึงกูไปทำไมสีแดง สีแดงมันทำพี่ว่ะ
กัน
มึงทนดูได้เหรอ
บังอาจมาทำหัวหน้าเราแต่เราไม่สู้ดีกว่าเราแตก
กูว่าแล้ว มาดิไอแดงมาดิมาดิมาดิยังไงอะไงอะไงอะยังไงอะ
อืมโอ้ เอ้ยแดงหน่อยแดงหน่อย
แดงมา
บังอาจมาฆ่าพี่ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งเรา
เออไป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  เอาว่ะเอาว่ะมาดูกัน พี่มาดูอ่ะ พี่ดูดีกว่า
เฮ้
เฮ้ยมาดูเนี่ยศึกเลยนะเขาเรียกว่าอย่างนั้นอะ สีแดงกับสีเขียวตีกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรตูด เฮ้ยว่ะ
สวย
สู้
เอาว่ะ
โชคดีมีชัยนะสีแดงว้าว
เฮ้ยเดี๋ยว เฟิร์ส
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเก็บเอามาลอกนี้ พี่ไปฝั่งนู้นเอง มีสีแดงอีกตัวหนึ่งมาอยู่ตรงเนี้ย
โอเคโอเค
เอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหมมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบใช่ไหมมึงยังไม่จบใช่ไหมกับเตียงกูเนี่ยเฮ้ยเอากูดีจัง
สู้ไม่ได้ ว้าว พี่คนโหดเลยพี่สู้สีแดงได้ไงเนี่ย โหดจัดเลยพี่เราได้ไหม
เฮ้ยมันมาแย่งเอ็มมาล่อวะพี่ ต้องจัดการแล้วเว้ย
บังอาจมาฆ่า หัวหน้าแก๊งเราไม่ดีเลยนะ สีแดงเราสีแดงมาเดี๋ยวผมปกป้องเองพี่
เออมันมากูกลับ
โอ้นี่จะมาทำตก <laughs> โอ้โห โดนตีทีเดียวตกตายเลยเพ่
เอ็น อ่ะเดี๋ยวพี่ดักตรงนี้เอง
อะไรประบันวะเนี่ย น้อยแน่
เชี่ยมันหายวะ
ฆ่าเราอย่างเงี้ย มันโหดมันแบบ
มึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะชายมึงเอาเหรอมึงเอากูเหรอมึงเอากูเหรอ
ต่อสู้โหดเกิน เออ เออพี่หูพี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
เพิ่งรู้
พี่เป็นใครหัวหน้าแก๊งหัวเถิกเลยนะ
ไป อ๋อ
ป้าติโถ
เกมตีเตียงตีเตียงตีเตียงไม่ให้ดับไม่ให้นอนไม่ให้หลับ
ขออีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงไอ้สัตว์มึงให้ขออีกเม็ดนึง ขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึง 8
เฮ้ยจริง เฮ้ยผมปกป้องพี่อยู่เว้ย
7 6
นี่จริงมาสิ
5 4 3
มาเลย
2 1ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
นี่จริงมานี่จริงมา
กูวิ่งกลับเลยกู ไม่อยู่เลย
หัวหน้าแก๊งโดนตีแล้วก็วิ่งต่อไป
เกือบตกเลยเมื่อกี้2 เม็ดเลยนะ2 เม็ดก็มีค่านะไว้เก็บนิดเนาะ เจ้าเงียบ
ตาย
โอ้35 วิได้อยู่
ไปยัง
วางตกนะนะ
บายบาย อ้าว ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแค่ดาบไม้มันเดียวเอง
เอ้าครบแล้วนี่ ครบแล้วนี่
เฮ้ย
เอาแล้วกูจะขุดเตียงตัวเองซะ หาย
ไปเกิดไป
มึงบ้าวะเนี่ยมึงกันเตียงงี้
เออพี่ ไอ้จะบุตรสีอะไรอะ บุกอะ
ฮะ
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เราอย่าเพิ่งเป็นศัตรูกับเขาเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เรา
เอ้ยพี่แดงกับเหลืองบุกอันนี้กำลังต่อสู้อยู่แบบเราแบบอยู่สันติสุขดีกว่านะพี่นะให้มันสู้กันจบเนอะเนี่ย
เฮ้ย เราจะอยู่แบบสันติสุข
นี่คือความคิดของคนฉลาด
ใช่
พี่เฮ้ยมันจะบุกสีแล้วอะพี่ บังอาจนี่แน่ว้ายบังอาจมาฆ่าเราเนี่ยคุณ
อย่าเพิ่งตีใครอย่าเพิ่งตี ใครอย่าเพิ่งฆ่าสีแดงนะ
โอเคพี่ ไม่มีใครฆ่าพี่ ตอนนี้เราขออยู่สันติสุขแล้ว
มันเห็นว่ะ ทำไมมันเห็นพี่วะ
สันติ
ชิบเกือบ
นิดนึง
เตียงมันเกือบแตกแล้วเตียงมัน ไอ้สีแดงเตียงเกือบแตก
อืม
ตอนนี้มันน่าจะกันเตียงแล้วล่ะนะ
ไปทาง โอ้โหมันก็
กินนะกันว่า
โหด
เรามาถึงจุดนี้แล้ว
มาถึงได้ยังไงก็ไม่รู้
แตก
เฮ้ย เฮ้ยมันก็ แจ่มแมว
แมวมาละมาเดี๋ยวเรามาดูสีแดงตายทีละกูต่อทีละ ต่อไป
สี
ตายแล้ว
ก็สีเหลืองสินะ
เหลือง
ไปเราไปลำสีเหลืองเลยแล้วกัน
โอ้โห
กูยังล่องหนอยู่ปะเนี่ย
แปลงร่างอุลตร้ามวนอุลตร้ามวน เจ้าสีเหลืองน้อยเจ้าบังอาจมาฆ่าข้าแต่ข้าฆ่าเจ้าไปแล้วไอ้
ว่าสีเหลืองอีกตัวหนึ่งมันจะบุกฐานแล้วเว้ยเชื่อไหม
จังนะ
มาเราก็แลกเตียงกันก็ได้
ตามตามจาก
โอ้โอ้ my god <laughs> พี่
อ้าว
ตาม
พี่ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไมมันทำกับกูได้ ทำไม
ทำไม มันตาย แล้วพี่อุตส่าห์รอดแล้วพี่ตกตาย
ไม่เห็นทางอะนะ
ทำ
เฮ้ยขอเอ้ยปล่อยมาล่อสองก้อนดิปล่อยมาล่อสองก้อนเดี๋ยวพี่จะ
ไม่อยู่นะจ้า
ล่องหนไปบุก
อยู่นะจ้า เดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ยขอแม่ล่อสี่ก้อนแล้วกัน
เข็มตรงไหนเห็นใบก็ตาย
กันข้าวหุงข้าวหิวข้าวชิบหายเลย
เฮ้ยอ้าวอ้าวบอกหายอ้าว
ตกว่างั้น
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ล่าตก อ้าว โอ้ย มันอาจมันทำสุดหลองเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบ้าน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 
แหมบังอาจ
แตก
ฮ่อไม่ใช่หรอกแต่ละสิท่านแกเนี่ย
โอ้ แกแตกแล้วบ้านแกแตกแล้วอ่ะบ้านแกแตกแล้วแกมาแกตายนะแกรู้ไหมเนี่ย
อย่า
เอาไงกูแตกหนึ่ง แตกหนึ่งตัวแตกหนึ่งตัวมาเหลือหนึ่งตัวละ
แลมโปแลมโปแลมโป
ระวังฐานไว้ระวังฐานระวังฐานระวังฐาน เล่นไฟบอล เดี๋ยวมันทำอะไรไม่ได้ละมาก็ต้องบวกอย่างเดียว มาพลังต่อพลังแล้วจังหวะนี้ผมมาดูกันผมว่าจังหวะนี้ผมว่าใครจะตายผมจังหวะนี้ผมเรียบร้อย
จี
แก๊งหมดเถอะร้อยลิงดารู้จักไหม
ครับผม
เป็นไงเป็นไง อย่ามาซ่ากับแกงหัวถึงนะหัวหน้านะรู้ไหม
อย่ามาซ่ากับพี่ถ้าเพราะถ้าน้องไม่พอ
เอาลิ ริกี้ริกี้ริกี้